ห้าเล่มแพ็กเกจดีเวอร์หนังสือคือใหญ่มาก เห็นแค่นี้ก็จำได้แล้วเนี่ย เวอร์ปะ อ่าบอร์ดนำส่งคุณชมพูจากเพจ Chinese Hack ค่ะทุกคน กล่องแบบใช้เวลานานแน่นอนในการทำกล่องสวยมาก อันนี้นะคะเป็น box set ที่ทางบริษัท Open Durian เนาะส่งมาให้ชม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง แพ็กเกจข้างนอกสวยขนาดนี้ใช่ไหมเอาล่ะ โอ้ยน่ารักจังเลย มีการ์ดด้วยอ่ะ บอกว่า thank you นะคะ ขอบคุณเฮ้ยอันนี้แบบเหินเคออ้ายอ่ะทุกคน น่ารักมากเลย ก็คือข้างในมีแค่นี้หรือเปล่า <laughs> งับ ว้าว เป็นแบบนี้หนามากเลยมาดูกันดีกว่าข้างในมีกี่เล่มอ่ะ ห้าเล่ม เยอะจัง ไอ ว้าว มาแล้ว สมุดจำจีนคือแบบพัฒนาไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ยเขามีแบ่งเลเวลของการสอบ เอช เอช เค ด้วยนะคะ นี่ตรงหน้าเล่ม อันนี้เขาเขียนว่า เอช เอช เค อี จี ใช่ไหม อี จี ก็คือ เอช เอช เค หนึ่ง ต่อมาเป็น เอช เอช เค เออจีซานจีตามลำดับเลย นั่นก็แปลว่าอะไร เราจำคำศัพท์แค่สองเล่มนี้ เราก็สอบผ่าน เอช เอช เค หนึ่ง แล้ว อันนี้ชอบมากที่แบ่ง เอช เอช เค เป็นเลเวลมาให้ด้วย มาจำเร็วคูณสองด้วยสมุดจำจีน เออเฮ้ยอันนี้เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มเรียนมากๆเลยอะที่ยังไม่รู้ว่าควรจะเริ่มยังไงไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย ที่นี่คือแบบนี่มี step ในการบอกหมดแล้วทุกคน ในเล่มน่าจะมีแบบฝึกหัดด้วยเนาะ แล้วทำเสร็จก็คือมีตารางที่แบบสามารถกรอกคะแนนได้ด้วย <gasps> มีถึง ยี่สิบเจ็ด แบบฝึกหัดเลยเหรอ ครั้ง ยี่สิบเจ็ด คำศัพท์บทที่หนึ่ง มีทั้งคำศัพท์พินอินแล้วก็ความหมายด้วย แล้วตัวหนังสือชัดเจนมาก บทที่หนึ่งมี สิบ คำ แต่ว่าเราจะสตาร์ทด้วย ห้า คำแรกแบบนี้ แล้วตัวหนังสือคือใหญ่มาก มาก เฮ้ย เพิ่งเห็นว่ามีลำดับขีดให้ด้วย อันนี้สำคัญมากสำหรับคนที่เริ่มต้นเรียน ลำดับขีดเนี่ยมันจะช่วยให้เราเขียนตัวจีนง่ายขึ้นแล้วก็จำได้ง่ายขึ้น เมื่อเราคัดจบแล้วแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เรามาเจอแล้วแบบฝึกหัดแรก แบบฝึกหัดคัดคำศัพท์แล้วก็พินอิน ซึ่งแบบฝึกหัดแรกของเขาเนี่ยคือเขาให้ความหมายมาใช่ไหมเราก็เขียนคำศัพท์กับพินอิน อ่า เป็นการทบทวนห้าคำเมื่อกี้ที่คัดไป อันที่สองรู้สึกมันจะยากกว่าเลยอะมีการสับขาหลอกด้วยนะ การสับขาหลอกด้วยนะ มีการแบบให้พินอินมาให้ความหมายมาหรือให้ตัวจีนมาคำศัพท์แรกที่เราเริ่มคัดอะค่ะเราจะลืมเนาะ กว่าจะคัดไปถึงคำสุดท้าย ลืมคำแรกไปแล้ว แต่พอมีแบบฝึกหัดเนี้ยมันดีมากอะคือคุณต้องจำให้ทุกคำมาถึงคุณจะผ่านแบบฝึกหัดนี้ไปได้ แล้วก่อนที่เราจะไปบทถัดไปนะคะ นี่มีแบบฝึกหัดรวมด้วยนะ รวมตั้งแต่เซตแรกยันเซตที่สอง คือจำได้แน่นอน คืออันเนี้ยมันโหดมากนะแบบฝึกหัดอะคือเขาไม่ได้ให้ความหมายมาทุกคำด้วยอะหรือพินอินหรือคำศัพท์อะไรเงี้ย ทุกอย่างจะมีการสับขาหลอกเกิดขึ้นหมดเลย คือคุณต้องจำให้ได้ทั้งหมดทั้งพินอินความหมายเลยอะ จำแม่นบอกเลยว่ามีเล่มนี้จำได้แบบไม่มีลืมแน่นอน ก่อนที่จะไปบทถัดไปอ่ะเขามีเกร็ดความรู้มาด้วยนะ คือมันก็มีวิธีการใช้แถมมาด้วยในบทด้วยนะเนี่ย มีนี่ด้วย คิว อาร์ code เขาบอกว่าสแกนเลย พอสแกนมาแล้วนะคะ เป็นคลิปคุณครูเนาะสอนแล้วก็พูดเรื่องราวเกี่ยวกับเนี่ยเกร็ดความรู้ที่มีหนังสือ ไม่ธรรมดาเลยอ่ะหนังสือเล่มนี้ <gasps> มันมีตารางด้วยแหละทุกคน มันมีตารางที่รวบรวมคำศัพท์ด้วยค่ะทุกคน ตั้งแต่บทที่หนึ่งถึงเจ็ดเยอะมาก เยอะมากทุกคนคะ ก็คือมีความหมายมาให้ เราเนี่ยจะต้องเขียนคำศัพท์แล้วก็พินอินลงไป ก็คือไม่ต้องกังวลเลยว่าจะพลาดตกหล่นบทไหนไป เขาไม่ปล่อยคุณไปง่ายๆอะค่ะ คุณจะต้องจำได้ทั้งหมดกว่าจะผ่านไปเล่มต่อไป ดีมาก อย่าลืมนะคะทุกคนเวลาเราคัดจีนเสร็จแล้ว กลับไปกรอกคะแนนที่ด้านหน้ากันด้วยนะ จะได้รู้นะคะว่าตัวเองเนี่ยจำได้ขนาดไหน มีอะไรอีก เฮ้ย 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 มันคือเหมือนรวมคำศัพท์จากห้าเล่มอันเนี้ยมาอยู่ในเวอร์ชันนี้ แบบน่ารักน่ารักแบบพกพาได้ เป็นยังไงบ้างคะกับการรีวิวสมุดจำจีน box set วันนี้ชอบกันไหมนะ ถ้าใครชอบหรืออยากได้สมุดจำจีนดีๆแบบนี้นะคะ ทักแชทไปได้เลยที่เพจ Chinese Hack ค่ะ ตอนนี้นะคะลดราคาอยู่ด้วยเหลือเพียง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเอง และที่สำคัญจ้า ใต้คลิปนี้นะ มีโค้ดลดเพิ่มอีก สองร้อย บาท อย่าลืมเอาโค้ดไปใช้กันด้วยนะคะ จำจีนด้วยสมุดจำจีน box set จำแม่นจำง่ายจำได้จริง